เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2566 ที่ห้องประชุมหริภุญชัยชั้น 4 ศาลากลาง จังหวัดลำพูน นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมกิจกรรมโครงการแสงนำใจไทย ทั้งชาติเดินปั่น วิ่งป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติสนามจังหวัดลำพูน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ด้วยศูนย์หลอดเลือดสมองศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล รวมกับกระทรวงมหาดไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และกระทรวงสาธารณสุข ดำเนินโครงการแสงนำใจไทย ทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 9 เฉลิมพระเกียรติพร้อมกันทั่วประเทศระหว่างวันที่ 24 ถึง 29 ตุลาคม 2566 โดยปีนี้จัดในหัวข้อ คนรุ่นใหม่ขับเคลื่อนไทยไร้สโตรก No Stroke for All Thais by New Gen ซึ่งผู้จัดโครงการเล็งเห็นว่าคนรุ่นใหม่ New Gen เป็นกลุ่มคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีพลังกายพลังใจความมุ่งมั่นความรัก และปรารถนาดีต่อชุมชนบ้านเกิด ซึ่งหากมีการปลูกฝังสร้างความตระหนักแนวทางการใช้ชีวิตทั้งตนเองครอบครัวรวมถึงคนในชุมชน ว่าควรปฏิบัติตนอย่างไรให้มีสุขภาพที่แข็งแรงการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองสร้างความตระหนักถึงแนวทางปฏิบัติหากคนในครอบครัวหรือในชุมชนเกิดอาการโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลัน ต้องดำเนินการอย่างไรให้ทันท่วงที ซึ่งคนรุ่นใหม่นับได้ว่าเป็นพลังสำคัญและเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนไทยไร้สโตรกในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี กิจกรรมจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจของประชาชนไทย และทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทย ในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกายตลอดจน เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ด้วยการดำเนินงานเชิงรุกในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมให้มีกิจกรรมป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายการรักษา และลดภาระของปัญหาโรคเรื้อรัง โดยให้ประชาชนทั่วไปทุกเพศทุกวัย และทุกหมู่เหล่ามีโอกาสออกกำลังกายอย่างง่ายๆ เช่น การเดินวิ่งหรือปั่นจักรยาน ซึ่งถ้าทำเป็นประจำจะทำให้มีสุขภาพดีห่างไกลโรค สนามจังหวัดลำพูนกำหนดจัดกิจกรรม 3 กิจกรรมหลักประกอบด้วย นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติกำหนดจัดกิจกรรมวันพฤหัสบดีที่ 26 ตุลาคม 2566 เวลา 7:30 น.ถึง 16 น.ณ โรงพยาบาลลำพูน อำเภอเมืองลำพูน กิจกรรมให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมองณโรงพยาบาลลำพูน และโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งวันที่ 24 ถึง 27 ตุลาคม 2566 และกิจกรรมออกกำลังกายเดินวิ่งป้องกันอัมพาตวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 2566 ณ วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร เวลา 4 นาฬิกาครึ่งถึง 9 นาฬิกา จำนวนผู้สมัครรวม 1,794 คน